ค่ะพวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3นะคะ และที่เห็นอยู่ตรงหน้าเราก็คือแปลงผักของโรงเรียนเรานะคะ ซึ่งทางโรงเรียนบ้านลานวิทยาคมของเรา ได้มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน และทางคณะครูได้จัดให้นักเรียนมีการทำแปลงผัก ในทุกระดับชั้นนะคะ ค่ะก็เป็นแปลงผักที่นักเรียนชั้นม.5/3 ได้รับมอบหมายให้ทำนะคะ เราก็จะมาเริ่มจากการพรวนดินจัดตกแต่งหน้าดินเพื่อทำการปลูกค่ะ สำหรับผักที่เราจะปลูกแล้วนะคะ ก็คือผักบุ้ง ผักบุ้งนับเป็นผักยอดนิยมที่สามารถหาซื้อง่าย คนนิยมกิน ผักบุ้งนับเป็นผักที่มีคุณค่าและประโยชน์ทางโภชนาการ ประกอบไปด้วยแคลเซียมและเบต้าแคโรทีน รวมไปถึงผักบุ้งมีสรรพคุณทางยามากมาย ผักบุ้งเป็นผักที่ปลูกง่าย ใช้ระยะเวลาในการปลูกไม่มากนัก และเจริญเติบโตเร็ว สามารถปลูกเองได้ไม่ยาก การปลูกผักบุ้งเองนั้น เป็นโอกาสดีมากสำหรับทุกท่าน เพราะผักบุ้งส่วนใหญ่ที่เราซื้อมาจากตลาด ถึงแม้จะสดดูน่ารับประทาน แต่เรื่องของความสะอาดและสารปนเปื้อน เราก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า ผักบุ้งที่เราซื้อมาและนำมาประกอบอาหารนั้น สะอาดปลอดภัยจริง ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกผักบุ้ง เรามาดูวิธีการปลูกผักบุ้งกันเลยค่ะ ผักบุ้งมี2วิธี วิธีแรกคือการหว่านเมล็ด หว่านลงในแปลงที่เตรียมไว้กลบดินให้พอมิดชิดและรดน้ำได้เลย แต่จะมีข้อเสียคือ ผักบุ้งเป็นผักที่ต้องการน้ำมาก ต้องให้น้ำบ่อยๆ ดังนั้นเมื่อเราหว่านเมล็ดลงไป ก็จะชิดติดกันและแย่งน้ำกันมากขึ้น แนะนำให้ใช้วิธีที่2 เตรียมแปลงให้ เหมาะสม เสร็จก็หาไม้เล็ก มาขีดแปลงให้เป็นแนวนำเมล็ดผักบุ้งไปหยอด ให้ไม่ต้องให้ชิดติดกันมาก เสร็จแล้วกลบดิน รดน้ำ พอเมล็ดเริ่มเจริญเติบโต เมื่อระยะเวลาผ่านไป1สัปดาห์ต้นผักบุ้งของเราก็เริ่มเจริญเติบโตและนี่คือแปลงผักบุ้งของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3ได้ดูแลรับผิดชอบร่วมกัน เมื่อต้นผักบุ้งเจริญเติบโตได้ที่แล้วเราก็จะนำไปจำหน่ายในท้องตลาดนำเงินที่ได้มาพัฒนาห้องเรียนและใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียนซึ่งวิธีนี้จะเป็นการลดค่าใช้จ่ายและทำให้เราประหยัดมาก การเสร็จสิ้นนะคะสำหรับการปลูกผักของเรียนชั้นม.5/3 นะคะพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ